สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์กันนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูอ้างอิงจากราศีนะช่วงวันเกิดของตัวเองนั่นก็คือช่วงวันที่ 18 กันยาค่ะ ถึงวันที่ 17 ตุลาส่วนใครที่เทียบแล้วก็รู้ลัคนาตัวเองแล้วก็ดูแบบลัคนาได้นะคะ ครั้งนี้ที่จะมาพูดกันเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของดาวย้ายนะคะ ก็คือจะมีดาวพฤหัสเนี่ยยกย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในวันที่ 30 เมษายนค่ะ แล้วก็จะอยู่ยาวๆเลย 1 ปี 1 เดือนนะคะ ก็คืออยู่ถึงวันที่ 13 พฤษภานะคะ ปี 68 เรียกได้ว่านะคะเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน เพราะว่าไปตกในเรื่องของตำแหน่งสุภะนะคะ ก็คือความรุ่งเรืองความเป็นสิริมงคล ฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเอ้ยมันทุกข์มันยากอะไรยังไงก็คิดว่าในเรื่องของดาวย้ายครั้งนี้ใน1ปีเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ประคองเราได้ดีนะคะ ส่วนใครที่ฟังคลิปนี้เนี่ยอยากจะย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายเนี่ยเวลาตอนที่ทำนายทุกครั้งปิ๊งจะดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เวลาตอนที่เรารับฟังรับชมก็อยากให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนะคะ ส่วนการทำนายครั้งนี้อยากให้รับพลังงานดีๆร่วมกัน ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจ สามารถเป็นกำลังใจได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ รับพลังงานดีๆร่วมกันง่าย ๆนะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายหรือรับพลังงานดีๆ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบนะคะ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 โอเค เรียบร้อยแล้ว 12 ใบ มาดูกันนะคะ มาดูหน้าไพ่กันก่อนดีกว่านะคะ ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะคือตำแหน่งวินาศค่ะเราเห็นหน้าไพ่กันเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นดูกันตั้งแต่ใบแรกเลยใบแรกก็ถือว่ามาดีแล้วอะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะกลุ่มคนธาตุดินนะคะขึ้นมาในเรื่องของตำแหน่งตัวตนอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยมีสติมากขึ้นคือจริงๆแล้วนะคะกลุ่มที่อยู่ลัคนาราศีกันเนี่ยเวลาตอนที่คิดหรือวางแผนอะไรเนี่ยเราจะมีในเรื่องของสติอยู่แล้วมีในเรื่องของการคิดอยู่แล้วแต่ครั้งนี้มันเหมือนกับว่าคุณไต่ตองมากขึ้นนะคะในสิ่งที่ทำไม่ว่าจะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยมองในเรื่องของ part อนาคตมากขึ้นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะส่งผลอย่างไรในอนาคตนะคะซึ่งบางทีบางอย่างเราทำเราคิดจริงแต่เราไม่ได้มองเราจะมองแค่เหมือนกับภาพสั้นๆหรืออะไรที่มันเป็นใกล้ตัวแต่ณตอนนี้ไม่ใช่นะคะเวลาตอนที่เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดเลยก็คือขอให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะลักษณะของหน้าไพ่เนี่ยก็คือเป็นรูปผู้ชายหลับตานะทั้งคู่เลยบ่งบอกว่าอะไรตอนนี้สิ่งที่คุณนึกแล้วก็ยึดถือมากที่สุดเลยอะนั่นก็คือในเรื่องของความสุขกายสุขใจของตัวเองคุณไม่ได้ไปโฟกัสที่คนอื่นเลยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกันเนี่ยจะมีความเป็นผู้ให้สูงที่ผ่านมาเวลาตอนที่คุณทำอะไรให้กับใครเนี่ยคุณจะนึกถึงคนอื่นเสมอแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าคุณเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเป็นช่วงที่คุณเนี่ยตกผลึกในเรื่องของความคิดตกผลึกในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ค้นพบตัวเองเจอ ซึ่งการค้นพบตัวเองเจอครั้งนี้มันมองได้หลายมุมนะคะอาจจะเป็นศักยภาพที่ซ่อนของคุณหรือว่าในเรื่องของความชอบนะคะหรือว่าในเรื่องของไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆบางคนเนาะทำงานแบบเดิมมานานแบบนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถนัด แต่มันไม่ใช่สิ่งที่รักณวันนี้ค่ะหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมันมีแนวโน้มที่คุณจะเจออะไรใหม่ๆนะคะที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องของพลังกายแล้วก็พลังใจที่ดีขึ้นนะคะก็ถือว่าใบแรกนะออกมาสวยงามนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมเนี่ยถึงแม้ในเรื่องของงานนะต้องพูดก่อนเนาะงานเนี่ยยังคงหนักไหมก็ยังคงหนักอยู่นะคะสำหรับในเรื่องของตำแหน่งกัมมะด้วยความที่ว่าในเนื้องานของคุณเนี่ยเวลาตอนที่คุณทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะหรือแม้แต่คนที่ทำงานเป็นทีมนะ เจ้าของธุรกิจหรือใดๆก็แล้วแต่เวลาคุณทำคุณจะอิงตัวเองเป็นหลักคุณจะคิดคุณจะวางแผนเป็นหลักฉะนั้นมันจะมีทั้ง2 part นะคะ part ที่เข้าสังคมคุณสามารถที่จะเข้าสังคมได้ดีทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ดีแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีในเรื่องของความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงหมายถึงอะไรนะคะเวลาตอนที่ได้รับมอบหมายหรืออะไรที่เป็นชิ้นงานของคุณเนี่ยคุณจะตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นเต็มที่นะคะแต่ไอความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ยมันส่งผลดีนะปิ๊งบอกแล้วว่าตำแหน่งสุภะมันจะหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยแต่เรายังไม่ได้เจาะลึกไปถึงไพ่ใบนั้นแต่เอาเป็นว่าในเรื่องของภพเรือนขอโทษค่ะในเรื่องของการที่ดาวย้ายนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าไปเนี่ยตกตำแหน่งสุภะเนี่ยมันก็ขึ้นมาส่งเสริมนะคะอยู่แล้วในส่วนหนึ่ง ทีนี้ในเรื่องของงานปิ๊งมองว่ามันก็เป็นงานที่คุณสามารถที่จะทำได้นะคะแต่ว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกเบื่อหน่ายแต่ไอ้ความเบื่อหน่ายตรงเนี้ยความโชคดีมันคืออะไรรู้ไหมมันหมายถึงในเรื่องของความมั่นคงคืองานอาจจะเป็นรูปแบบเดิมๆไม่มีในเรื่องของความหวือหวานะคะเหมือนอารมณ์คนทำงานราชการอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคทำงานนะคะเช้าตอนเย็นกลับมันชีวิตมันมีอยู่แค่นั้นแต่สิ่งที่มันได้เนี่ยมันได้ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของ part ของมองอนาคตแล้วมันยังเห็นว่าถ้าเกิดฉันอยู่ที่นี่โอเคฉันก็ยังอยู่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้มีในเรื่องของแบบโอ้โหการเลิกจ้างหรือการทำอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ารายได้ของเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะใน part ของเจ้าของธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะเจ้าของธุรกิจอาจจะแบกรับนิดนึงนะคะเหนื่อยหน่อยนะคะด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเป๊ะเจ้าระเบียบเวลาใครทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถามว่าคุณมีลูกน้องคุณสามารถที่จะแจกจ่ายในเรื่องของงานคุณทำได้ไหมคุณทำได้แต่ในทางเดียวกันนะสุดท้ายแล้วนะคุณก็ยังติดนะคะความเป็นที่แบบ ต้องดูทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะประมาณนี้ดีกว่านะ <laughs> มีความเป๊ะอยู่พอสมควรนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจแต่มองว่าคุณเก่งคุณมีความสามารถอีกอย่างนึงเนี่ยที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของตำแหน่งการเงินนะคะตำแหน่งกดุมภะเนี่ยขึ้นมาสวยนะ ในเรื่องของการเงินแปลว่าอะไรมันมีแนวโน้มอะที่จะได้ในเรื่องของรายได้นะช่องทางต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นคือบางคนเนี่ยทำงานประจำมานานแล้วไม่คิดนะในเรื่องของการที่จะหารายได้เพิ่มหรือแม้แต่บางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็จะมองแค่ part ในเรื่องของรายได้ที่คุณได้จากธุรกิจตัวนั้นแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า คุณกำลังพยายามที่จะต่อยอดคุณพยายามที่จะหาในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมถามว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะเป็นในเรื่องของอาชีพเสริมหรือทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางนะคะจะไม่ได้อยู่กับที่จะไม่ได้อยู่แบบเดิมๆอาจจะมีการเดินทางเพิ่มขึ้นนะคะหรือว่ามีการติดต่อเจรจาเพิ่มขึ้นแต่ปิ๊งมองว่ามันส่งผลดีทั้งนั้นทีนี้ไอ้ด้วยความที่ว่ามันมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางบ่อยมันจะส่งผลในเรื่องของการเงินก็คือในเรื่องของการใช้จ่ายนะต้องระมัดระวังตรงนี้คือบางทีคุณอาจจะทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยพักผ่อนไปด้วยแบบนี้มันก็จะทำให้มีในเรื่องของรายจ่ายตรงนี้เกิดขึ้นมาแต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะถ้าเกิดคุณสามารถที่จะควบคุมรายรับรายจ่ายได้หรือว่ามีในเรื่องของบัตเจตมีในเรื่องของการเดินทางนะคะการทำงานด้วยการเที่ยวด้วยคุณมีการวางแผนเอาไว้มันก็จะเป็นตามนั้นนะคะสภาพคล่องมันสูงแต่แค่อย่าใช้จ่ายตามอำเภอใจเท่านั้นเองส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเพื่อน ดูซิ ตำแหน่งในเรื่องของเพื่อนนะคะตำแหน่งสหัชชะนะเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนเกี่ยวกับในเรื่องของสังคมแวดล้อมเนี่ย คุณก็จะมีเพื่อนสนิทนะถามว่ามีไหมมีแต่ว่าเพื่อนสนิทของคุณเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพื่อนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกันนะคะหรือว่าเรียนจบหรือใดๆก็แล้วแต่คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับในแวดล้อมของคุณปัจจุบันนะบางคนอาจจะมีเพื่อนที่เป็นอีกกลุ่มนึงอีกสังคมนึงพี่มองว่ากลุ่มนั้นสังคมนั้นเนี่ยจะเป็นสังคมที่ทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากกว่านะคะแล้วก็ อีกมุมนึงนะอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการคบเพื่อนในเรื่องของการเข้าหาคนด้วย เนื่องจากว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการในเรื่องของการที่จะมีเพื่อนเยอะหรือมีสังคมเยอะแต่คุณเน้นเป็นในเรื่องของความสุขกายสบายใจหรือว่าเพื่อนคนนั้นที่อยู่เคียงข้างคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดีแล้วก็ต่างคนต่างเป็นผู้ให้แล้วก็ผู้รับคุณมองแบบนั้นมากกว่านะคะจริงๆแล้วมันก็คิดถูกนะเอาจริงๆนะชีวิตเราเนี่ยเราไม่ต้องการเพื่อนเยอะหรอกถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบบสมัยอายุน้อยๆ <laughs> ไม่รู้ FC ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยอายุกันเท่าไหร่แต่เป็นประมาณว่าช่วงวัยรุ่นนะเราอาจจะต้องแบบติดเพื่อนนู่นนี่นั่นแต่พอเราโตไปอย่างเงี้ย สัก 30-40 อัพขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มีความสุขเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของ จำนวนนะคะมันเป็นในเรื่องของคุณภาพมากกว่าฉะนั้นเวลาตอนที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณภาพแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เข้าสังคมนะบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะไปเจออยากจะไปแฮงเอาท์เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆเจอได้แต่คุณก็จะมีกำแพงคือ ในเรื่องของการปรับตัวเข้าสังคมได้ตามปกติไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดใครจะมารู้ชีวิตฉันเยอะๆหรือว่าจะมีเห็นในเรื่องของ part อีกมุมหนึ่งของคุณที่ลึกๆที่น้อยคนจะเห็นแบบเนี้ยคุณจะแสดงออกเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งพันธุนะเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยชัดเจนแน่นอน มีเกณฑ์แนวโน้มค่ะ รีโนเวทบ้านทำบ้านใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆซึ่งไพ่อะอวดคำเขาบอกมาอยู่แล้วว่าดีกว่าเดิมบางคนมีความคิดอยากจะทำบ้านมานานละ เลื่อยเปื่อยอยู่นะคะยังไม่ได้จัดลำดับความสำคัญแต่ถ้าเกิดคุณมีความคิดนะที่จะทำเมื่อไหร่เนี่ยมันขึ้นมาว่ามันดีกว่าเดิมนะคะสิ่งที่เพิ่มเติมง่ายๆเลยสำหรับบางคนที่แบบอาจจะยังไม่มีงบหรือว่ายังไม่พร้อมนะคะในเรื่องของการทำตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องปรับมูดของบ้านหรือว่าอาจจะเพิ่มในเรื่องของแสงสว่างของบ้านให้มากขึ้นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะใช้ในเรื่องของแบบ สีที่มันดูอึมครึมมากเกินไปหรือบางคนอาจจะใช้แบบสีขาวพื้นๆมากเกินไปแบบนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเปลี่ยนนะในเรื่องของการแบบปรับให้มันดีขึ้นนะคะจากหน้าไพ่อย่างเงี้ยคุณอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแบบอารมณ์เหมือน warm white นะคะเป็นแบบขาวนวลๆอะไรแบบนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์นะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีหลอดไฟหลายแบบเนาะหลอดไฟที่เปลี่ยนสียังไงอะไรก็ทำได้นะลองดูส่วนในเรื่องของญาติพี่น้องค่ะความสัมพันธ์ปิ๊งก็มองว่าดีขึ้นนะแล้วก็จะมีในเรื่องของญาติพี่น้องคนเก่านะที่คุณอาจจะตัดขาดกันไปนานแล้วไม่ได้คุยกันนานแล้วอาจจะมีการติดต่อนะคะการเข้ามาเจอกันนะคะหรือบางคนที่แบบคุณเคยคุยแล้วก็ห่างหายกันไปนะคะหรืออาจจะถึงขั้นที่เคยทะเลาะกันแบบเนี้ยจะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้ในเรื่องของการพูดคุยกันกลับมาเนี่ยมันส่งผลดีแน่นอนนะคะมันเหมือนกับว่าเขาก็เจอคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นส่วนคุณก็เจอเขาในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นมันทำให้ในเรื่องของภาษาหรือการสื่อสารเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องหรือญาติห่างๆที่เคยทะเลาะขัดแย้งกันเนี่ยมันจะอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะที่ดีเช่นเดียวกัน <laughs> จะเบื่อไหมเนี่ยมันมีแต่ดีดีๆนะคะส่วนใหญ่มันดีทั้งนั้นเลยเนาะอ้าวมาดูกันก็คือตำแหน่งปุตตะนั่นเองเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งใหม่ๆความคิดใหม่ๆ ไพ่นะมันขึ้นมามองได้หลายมุม อันนี้มันเป็นลักษณะก็คือจะหมายถึงในเรื่องของพิธีกรรมการเตรียมตัวเพื่อที่จะบวชเนาะแต่เรามองมุมนึงอ่ะมันเหมือนกับว่าในเรื่องของความคิดในเรื่องของการริเริ่มอะไรมันเหมือนกับคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเช่นบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับชอบในเรื่องของการค้าขายที่ผ่านมานะคะอาจจะดูคนอื่นขายอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้บ้างแต่เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองหมายถึงในเรื่องของภาพลักษณ์ในกรณีที่แบบเราจะไลฟ์แล้วเอาตัวเองออกมาแบบเนี้ยคุณอาจจะมีความเขินอายหรือยังไม่พร้อมต่างๆแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะพร้อมเกี่ยวกับในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่แล้วในสิ่งใหม่ๆที่คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นเนี่ยคุณไม่ได้มีในเรื่องของความกลัวคุณรู้ในเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วบางคนนะอย่างเช่นในเรื่องของธุรกิจบางคนอาจจะแบบอยากเปิดร้านอาหารอยากค้าขายอยากเป็นแม่ค้าต่างๆบางทีเราจะมีความคาดหวังเยอะคาดหวังในเรื่องของกำไรให้ธุรกิจมันดีนะคะหรืออะไรต่างๆที่เป็นในเรื่องของเชิงบวกแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณคิดจะลงมือทำเนี่ยมันยังไม่สำเร็จในระยะเวลาอันใกล้คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับมัน ไม่ได้ปล่อยมือจากกันไปง่ายๆนะคะรวมถึงในเรื่องของการศึกษาการหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยปิ๊งว่ามีแนวโน้มสูงนะคะถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วมีความคิดในเรื่องของการที่จะหาความรู้เพิ่มเติมอาจจะเป็นการเทคคอร์สระยะสั้นค่ะนะคะเป็นคอร์สพัฒนาตัวเองหรือว่าเป็นในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ยได้รวมถึงในเรื่องของคอร์สที่เกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพนะการทำอะไรใหม่ๆเสริมเพิ่มเติมแบบนี้ก็ส่งผลดีหมดเลยเอาเป็นว่าดวงในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการหาความรู้ดีแน่นอนนะคะแล้วก็ต่อมานะคะตำแหน่งอลิอ่ะนี่ไงเจอสิ่งที่ไม่ดีละ ตำแหน่งอลิเป็นยังไงบ้างมีศัตรูไหม มีแน่นอนนะคะขึ้นมานะตำแหน่งอลิเนี่ยยังคงมาแต่ว่าศัตรูเนี่ยนะคะ word คำคือด้านมืดแปลว่าอะไร ศัตรูของคุณคู่อาฆาตนะคะของคุณเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเป็นลักษณะเหมือนสายปั่นอยู่เบื้องหลังแล้วทำให้คนอื่นแบบเข้าใจคุณผิดนะแต่พอแบบจะมาปะทะมาคุยกันอะไรต่อหน้าแบบนี้เขาไม่ได้แสดงออกเท่าไหร่นะคนเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะมี power สูงนะคะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรืออาจจะเป็นคนที่มีในเรื่องของ คนรู้จักเยอะนะคะในพื้นที่นั้นๆถ้าเกิดเทียบกับคุณนะคะก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปสนใจทีนี้ถามดูซิไหนขยายเพิ่มเติมดูตำแหน่งวินาศที่มันเชื่อมโยงกันซิ คุณนิ่งอะความนิ่งมันจะสยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบโวยวายหรือมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณให้เวลาเป็นตัวชี้วัด นะคะคุณไม่ให้ค่ากับการที่ใครจะมาพูดหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์คุณว่าคุณเป็นแบบไหนสิ่งที่คุณทำได้คือคุณนิ่งและคุณรอให้คนเหล่านั้นนะคะเข้ามาสัมผัสตัวคุณอย่างแท้จริงมันเลยกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถที่จะเหมือนกับมาปะทะหรือว่ามาพูดอะไรกับคุณโดยตรงได้ลักษณะแค่พูดเชิงประมาณนี้แหละนะคนไหนอยากจะเชื่อก็เชื่อนะคะอย่างที่เราพูดกันเวลาคนเราทุกคนนะคะ ฟังใครเนี่ยนะเวลาตอนที่มีเรื่องเล่าสักเรื่องนึงนะคะเราฟังใครเนี่ยเราไม่ได้ฟังจากในเรื่องของแบบ ความแบบเที่ยงธรรมนะคะหรือยุติธรรมเสมอจะไปแล้วจะมองจากตรงไหนอคติสิ่งที่ได้รับหลายๆอย่างนะคะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่เขาตัดสินคุณนะคะจากคำพูดของคนอื่นคุณไม่ต้องสนใจเขาไม่มีค่าพอที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะคุณทำตัวดีอยู่แล้วคุณพัฒนาตัวเองอยู่แล้วคุณสำเร็จเถอะค่ะรับรองเดี๋ยวพอถึงในเรื่องของความสำเร็จเข้ามานะคะรวมถึงในเรื่องของความเป็นตัวตนของคุณน่ะว่าคุณเป็นแบบไหนคนเหล่านั้นจะเข้าใจคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ขึ้นมานะคะความรักดีนะคะแต่เวิร์ดคำเนี่ยมันขึ้นมาว่าคำว่าควบคุม หมายถึงอะไรถ้าเกิดคนที่มีแฟนนะคะคนที่มีคู่อย่างเงี้ยคู่ของคุณอาจจะควบคุมคุณพยายามที่จะเหมือนกับให้คุณเป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังอย่างที่เขาต้องการนะคะหรือบางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะอยากควบคุมเขาเช่นเดียวกันทีนี้ต่างคนเนี่ยต่างมีความต้องการนะคะในเรื่องของการควบคุมในระหว่างเดียวกันนะคุณทั้งคู่ก็มีในเรื่องของความรักอิสระหรือมีในเรื่องของมุมมองอะไรบางอย่างที่เหมือนก็ชัดเจนว่าเรื่องนี้ฉันรับไม่ได้เรื่องนี้ฉันโอเคเรื่องนี้ฉันไม่โอเคสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยนะคะก็คือเป็นในเรื่องของการสื่อสารอ้าวเดี๋ยวขยายไพ่เพิ่มแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบไหนต่อไป สำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมันก็จะแบบอึดอัดอะ เพราะว่าดูแล้วนะคะดูแล้วก็คือเหมือนกับต่างคนต่างแข็งไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ มีเกณฑ์แนวโน้มเลิกลาไหมไม่ได้มีในเรื่องของการเลิกลาแต่ว่ามันจะอยู่กันเหมือนกับอยู่ก็เหมือนไม่ได้อยู่นะคะบางคนอาจจะทะเลาะกันไม่ได้เลิกกันแต่ว่าก็เป็นลักษณะของการที่จะแยกกันอยู่มากกว่านะคะแยกห้องนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะเหมือนกับกินข้าวด้วยกันแต่จะใช้ชีวิตทำอะไรยังไงก็คือเหมือนกับต่างคนต่างใช้ชีวิตอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนคนโสดมาดูกันขอขยายไพ่นะนิดนึงสำหรับคนโสดเป็นยังไงบ้าง จะมีคนเข้ามาไหม คนโสดจะมีคนเข้ามาให้ระมัดระวังในเรื่องของการเลือกคู่ดีๆนะมองได้2 part นะคะคนที่มีนะคะในเรื่องของโอกาสการที่จะมีคนดีๆเข้ามาเนี่ยอย่างว่าทุกวันนี้นะคะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าใครเข้ามาเขาจะดีหรือไม่ดีแบบไหนแต่ว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยคุณจะเจอคนที่ดีมากและในระหว่างเดียวกันคุณก็จะเจอคนที่ไม่ดีมากเช่นเดียวกันนะต้องแบบดูดีๆเนาะ ทีนี้จะเจอจากไหนพี่มองว่าจะเจอจากในเรื่องของการที่จะมีเพื่อนแนะนำกลุ่มคนสังคมนะคนใกล้ตัวคุณหรือว่าเป็นคนที่คุณแบบว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคุณอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาเขามาก่อนแต่ไม่เคยพูดคุยกันแบบนี้นะคะทีนี้ ความสัมพันธ์มันได้ทั้งสอง part อย่าเลือกผิดแล้วกันนะคะช่วงนี้หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายก็มีความเนื้อหอมอยู่มีคนเข้ามาสนใจนะคะแล้วก็มีในเรื่องของคนที่แบบเข้ามาหวังหลอกลวงคุณหรือว่ามาทำให้คุณรักแล้วเดินจากคุณไปเหมือนกันไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเราจะอยู่ยังไงก็ได้ขอให้เรามีค่านะคะเราจะอยู่ยังไงก็ได้อยู่บนพื้นฐานของความสุขโดยที่ไม่เดือดร้อนใคร แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกผิดเนี่ยชีวิตมันจะเปลี่ยนตอนนี้ชีวิตมันดีอยู่แล้วอะนะคะบางครั้งเนี่ยการมีคู่เนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการมีเงิน ถ้าเกิดไม่ได้นีดไม่ได้ต้องการตรงนี้นะให้โฟกัสในเรื่องของการเงินดีกว่านะการเงินการงานการทำอะไรใหม่ๆมันโดดเด่นอยู่แล้วต่อมาค่ะเราจะมาคุยกันในเรื่องของสุขภาพนะคะตำแหน่งมรณะสุขภาพโอ้โห ให้ระมัดระวังนะ ในเรื่องของโรคเรื้อรังโรคเก่าที่เคยเป็นนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการผ่าตัดนานแล้วนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้เคยไป check up สุขภาพไปดูแลสุขภาพแบบนี้มันมีโอกาสที่โรคเก่าโรคเรื้อรังโรคที่คุณเคยเป็นเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ให้ระมัดระวังนะในเรื่องของการ check up การตรวจสุขภาพเนี่ยต้องดูแลให้ดีๆด้วยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของมดลูกสำหรับคุณผู้ชายก็จะมีอาการออฟฟิศซินโดรมนะปวดแขนปวดไหล่หรือว่าปวดร่างกายตามกล้ามเนื้อต่างๆนั่นเองค่ะก็พยายามที่จะควบคุมในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนเนาะ ใช่อ่ะเราจะไปวางตรงทำไม ขอโทษนี่มันต้องอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเกิดเรามองก็เกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนด้วยถ้าเกิดคุณจัดสรรในเรื่องของเวลานอนนะคะการใช้ชีวิตการทานอาหารต่างๆเนี่ยได้ดีปิ๊งก็มองว่ามันดีเกิน 70-80% แล้วเหมือนกับที่เขาพูดไงว่าบางคนอยากจะลดน้ำหนักแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายแต่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการกินอาหารนั่นเองมันมีผล 80% มากกว่าก็ให้เริ่มต้นจากตรงนี้นะคุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจเบิกบานนะคะทำตามนี้ง่ายๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะและตำแหน่งที่เราจะคุยกันตำแหน่งสุภะ เป็นไฮไลท์เลยนะดูซิ ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเป็นยังไงอ่ะนะขึ้นมาเวิร์ดคำคือแคล้วคลาดนะจะหมายถึงอะไรไม่มีใครฆ่าคุณได้นะคะมีปัญหาปุ๊บเป็นยังไงคะทุกอย่างผ่านไปได้ง่ายๆสบายๆเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของชีวิตนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดคุณมีความเชื่อเกี่ยวกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพี่มองว่าจะเป็นลักษณะเหมือน พ่อปู่นะคะอาจจะเป็นทางสายพญานาคก็ได้นะคะรวมถึงนะคะถ้าเกิดอีก part หนึ่งก็อาจจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นแบบนี้นะคะถ้าเกิดมีในเรื่องของการกราบไหว้ก็ให้ไปกราบไหว้เสริมประมาณนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดบางคนไม่สะดวกอยากจะปฏิบัติด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองคุณสามารถทำได้แต่ว่าเดี๋ยวปิ๊งจะใช้ไพ่นะคะขยายเพิ่มเติมอีก3ใบมาดูซิ เกี่ยวกับในเรื่องของการทำบุญนะไหนดูซิจะต้องทำบุญอะไรแบบไหนยังไงโอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นในเรื่องของการทำบุญน่ะปิ๊งมองว่าช่วงระยะเวลา1ปีนับจากนี้เนี่ยให้เน้นเป็นในเรื่องของการแบบทำบุญลักษณะเหมือนกับเป็นการบริจาคเป็นการทำทานนะคะช่วยเหลือนะคะคนยากไร้นะคะหรือว่าช่วยเหลือเด็กนะตามมูลนิธิต่างๆแบบนี้อันนี้ส่งผลดีหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นหลักการเสริมที่ง่ายๆแต่ถ้าเกิดบางคนนะคะที่ไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางก็ให้เป็นในเรื่องของการบริจาคก็ได้คุณจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มีในเรื่องของดาวอาทิตย์นั่นก็คือเลข1ยอดเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มีเลข1อยู่ในนั้นนะคะก็คือเป็นการแก้ดวงเสริมดวงอีกด้วยสุดท้ายค่ะนะคะตำแหน่ง ลาภะเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่มีเกณฑ์ไหมให้ประมาณสัก 50% แล้วกันทีนี้เลขเนี่ยมันจะมาจากไหนบางทีเลขมันจะมาแบบเป็นเลขใกล้ตัวเป็นเลขที่คุณไม่คาดคิดหรือว่าบางทีแบบใกล้ๆวันแล้วเป็นเลขที่คุณไม่สนใจแล้วมีคนแบบมาให้คุณน่ะมันจะมาแบบฟุกๆมาแบบไม่ตั้งใจนะเลขตัวไหนที่คุณตั้งใจซื้อบางทีมันไม่ออกแต่เลขตัวไหนที่คุณแบบว่ามองผ่านๆหรือมีคนบอกคุณขึ้นมาแบบเนี้ยคุณซื้อแล้วมันมีโอกาสที่จะ ถูกนะคะมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของโชคลาภตรงนี้เกิดขึ้นส่วนในเรื่องของไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมด3ใบก็คือจะมี เลขที่เป็นเลขเด่นกับเลขรองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง1 2 3โอเค6 7 5นะคะเลขเด่นคือ6 7 5นะคะถ้าเกิดเป็นเลขรองก็คือจะมีเลข4กับเลข2นะคะย้ำอีกรอบหนึ่งเลข4กับเลข2จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้แล้วนะคะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.